สวัสดีครับ ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลเม่หละ และท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเสียงตามสาย ประจำวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 รายการเสียงตามสายจะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้มาฝากให้ทุกท่านรับฟังกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับกระผมนายวิกันทกาศ พิธีกรผู้ดำเนินรายการครับ เข้าสู่ช่วงแรกของเราเลยนะครับ กับช่วงข่าวกิจกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลเม่หละ กิจกรรมแรกนะครับ นายพีรพงษ์หลีคม หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการประชุมคณะทำงานสนับสนุนการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จังหวัดตาก ครั้งที่ 3/2567 ในวันอังคารที่ 2 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมสีหนาทที่ว่าการอำเภอท่าสองยาง ชั้น 1 ผ่านระบบออนไลน์ กิจกรรมที่ 2 นะครับ นายวรการมาเท้า ผู้ช่วยนักสันทนาการเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมขยายผล วิทยากร เพื่อทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย ประจำท้องถิ่นระดับอำเภอ และระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คูขอ จังหวัดตาก ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กรกฎาคม 2567 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากครับ ช่วงต่อไปนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้นะครับ วันนี้นะครับเรามีวิธีการเลือกซื้ออาหารกระป๋องอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับสำหรับการเลือกซื้ออาหารกระป๋องให้ปลอดภัยนะครับ ควรเลือกซื้อสินค้าที่มีอย.บรรจุภัณฑ์ไม่มีรอยบุบไม่เป็นสนิมนะครับ ต้องดูให้ดีก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ ต้องตรวจสอบวันผลิตและวันหมดอายุ โดยพิจารณาคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะครับ ก่อนที่จะรับประทานทุกครั้งต้องอุ่นด้วยความร้อนให้เดือด ห้ามอุ่นอาหารทั้งกระป๋อง ทั้งนี้นะครับ อาจลองทำเมนูใหม่ๆ โดยการนำอาหารกระป๋องมาประกอบอาหารร่วมกับอาหารปรุงสด เช่น ใส่โปรตีน หรือเพิ่มผักเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพครับ ขอขอบคุณที่มาของข่าวนะครับ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำหรับสาระน่ารู้เรื่องถัดไปนะครับ เรามารับฟัง 10 วิธีเลิกยาเสพติด ดังนี้นะครับ 1. เตรียมใจให้พร้อม 2. ทบทวนสาเหตุ 3. นะครับ ควรจะเปลี่ยนบรรยากาศที่พักอาศัย 4. ออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3-5 วัน 5. นอนหลับวันละ 7-8 ชั่วโมง 6. หางานอดิเรกหรือทำกิจกรรมยามว่าง 7. นะครับ งดอบายมุขเหล้าบุหรี่พนัน 8. ยอมรับและเข้าใจชีวิต 9. เห็นคุณค่าภูมิใจในตัวเอง 10 นะครับ เปลี่ยนแปลงความคิดมองโลกในแง่ดีขึ้นนะครับ นี่คือ 10 วิธีการเลิกยาเสพติดนะครับ ขอบคุณที่มาของข่าวสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.ครับ จบไปแล้วนะครับกับรายการเสียงตามสายของเราในวันนี้นะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สามารถรับฟังข่าวสารต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละผ่านช่องทางเว็บไซต์ www.mela.go.th หรือทางเพจ Facebook อบต.แม่หละ และสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 055-030-579 หรือทางโทรสารนะครับ 055-030-539 หรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ สารบัญ_ตาก @mela.go.th ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการงานประชาสัมพันธ์สำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละ รายการเสียงตามสายนะครับ ออกอากาศผ่านทางหอกระจายข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ และทุกท่านนะครับยังสามารถรับฟังย้อนหลังได้ผ่านช่องทาง YouTube ชื่อช่ององค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละครับ ทั้งนี้นะครับ งานประชาสัมพันธ์เสียงตามสายศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่หละก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ มาพบกันใหม่ได้อีกครั้งกับศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการที่จะนำเรื่องราวและสาระน่ารู้ มาฝากให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผู้บริหารนำทีมโดย นายพิสิทธิ์แม่ละเจริญพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ละ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับฟังรายการเสียงตามสายนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนตำบลแม่ละของเรานะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ